สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto DETAILING วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของรถยนต์อเนกประสงค์ยอดนิยมตลอดกาลรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เรียกได้ว่าได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในรวมไปถึงขุมพลังที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดุดัน สปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้นชุดกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่แบบเฮกซากอนมีเส้นโครเมียมวางแนวขวางเน้นความภูมิฐาน พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวแบบแมทริกที่มาพร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติ ทำงานร่วมกับไฟ Daytime Running Light แบบเลดเส้นตรงคมชัดรับกับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีช่องระบายอากาศทรงกว้าง ให้ความรู้สึกบึกบึน มิติตัวถังมีการปรับปรุงให้ยาวและกว้างขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและเสริมความมั่นคงในการขับขี่ เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ดูเรียบหรู แต่ยังแฝงด้วยพลังโดยเฉพาะซุ้มล้อที่นูนเด่นและล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอย่างลงตัว ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ Light Guiding ทรงแนวนอนพร้อมสปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่เพิ่มรายละเอียดให้ดูทันสมัยมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบใหม่หมดจด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุพรีเมียมมากขึ้นทั้งหนังแท้ตกแต่งด้วยเดินตะเข็บคู่ คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับระบบ Toyota Smart Connect ใช้งานร่วมกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว สอง และ สาม ที่มีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบใหม่ พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมด เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ และเบาะแถวหลังสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ และ ห้าสิบต่อห้าสิบ เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งการโดยสารและการขนสัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญโดยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรรุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มีระบบ เอ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี และมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และโหมดการขับแบบ Off-Road สำหรับสายลุยโดยเฉพาะ การตอบสนองของคันเร่งและเกียร์ทำได้อย่างลื่นไหล การเก็บเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อลองเร่งแซงที่ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนใหม่ ทางด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่และด้านหลังแบบสี่ลิงพร้อมคอยสปริงให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ เพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ในด้านราคา Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก วางจำหน่ายในหลายรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อและไปจนถึงราว หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อป สี่ ดับเบิลยู ดี จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมอุปกรณ์จัดเต็มทุกฟีเจอร์ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวรุ่น Hybrid Diesel เป็นครั้งแรกใน Fortuner ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมราว สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และลดการปล่อยคาร์บอน โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่พัฒนาอย่างครอบคลุมทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะพร้อมรองรับทุกการใช้งานของครอบครัวหรือสายลุยที่ชอบเดินทางไกล ด้วยภาพลักษณ์ที่หรูหราทันสมัยและมั่นใจในคุณภาพแบบฉบับโตโยต้าอย่างแท้จริง